มันชื่นอกชื่นใจนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้เห็นไหมคนตื่นคุยนี่รายการนี้เราจะจัดแบบนี้ต่อไป เนื่องจากว่าวันนี้หมดเวลาแล้วสามทุ่มเดี๋ยวจะขอตัวแต่ทีนี้อาจารย์ขอบอกบุญนิดนึงใครต้องการร่วมบุญกับอาจารย์นะ ส่งพระเดินธรรมยาตราที่ประเทศอินเดียไปเผยแผ่ธรรมะ ที่ประเทศอินเดียต้องใช้ตั๋วเครื่องบินตอนนี้ได้หนึ่งล้านสามแสนบาทแล้ว อีกไม่กี่บาทจะถึงสองล้านเราจะปิดยอดที่สองล้านเพราะฉะนั้นใครต้องการร่วมบุญยังสามารถร่วมบุญได้อยู่ที่ ไอ ดี ไลน์ แอส ไอ สาธุ A วงกลม เอส เอ ที ยู เข้าไปแล้ว พระเนี่ยจะเดินทางไปประเทศอินเดียเนี่ยวันที่สิบห้ากุมภาแล้วไปเนี่ยหนึ่งเดือนเต็มเพราะไปเดินเนี่ยเดินไปเส่งสี่สังเวชนียสถาน เป็นบัญชีวัดโดยตรงอาจารย์แค่มาบอกบุญแต่อาจารย์เนี่ยบอกบุญเพราะว่าอาจารย์รับเป็นเจ้าภาพพวกเรากลุ่มคนตื่นธรรมเนี่ยเป็นเจ้าภาพร่วมกันในการส่งพระไปประเทศอินเดียเจ็ดสิบกว่ารูปนะกว่าเจ็ดสิบรูป รู้สึกพระอาจารย์มหาวัฒนาอาจจะไปด้วยไม่แน่ใจนะแล้วก็เราสามารถร่วมบุญได้ที่ ไอ ดี ไลน์ แอส ไอ สาธุเป็นบัญชีวัดไผ่งามบัญชีวัดโดยตรงสามารถร่วมบุญได้เลยใครยังไม่ร่วมร่วมบุญซะจะได้ปิดกองบุญนี้ในไม่กี่วันนี้เสาร์อาทิตย์นี้ใครต้องการมาฝึกปฏิบัติธรรมสมถวิปัสสนากับอาจารย์เสาร์อาทิตย์นี้แล้วนะแปด เก้ากุมภา เก้าโมงเช้าถึงบ่ายสามรังสิตปทุมธานีคลองหนึ่งตรงข้ามมธรรมศาสตร์รังสิตหอประชุมหมอเสง ใครต้องการจะเดินทางมาฝึกปฏิบัติธรรมกับอาจารย์ลงทะเบียนได้ที่ ไอ ดี ไลน์ แอส ไอ สาธุ ไอ ดี ไลน์ แอส ไอ สาธุ A วงกลม เอส เอ ที ยู เราสามารถลงทะเบียนได้ จะไปวันเดียวก็ได้จะมาสองวันก็ได้ใครเดินทางมาจากต่างจังหวัดไกลๆ ขอสำรองที่พักได้เป็นโรงแรมฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายอาหารฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายทุกอย่างไม่มีค่าใช้จ่ายอาจารย์จัดแจงจัดการให้หมดใครจะมาให้ลงทะเบียนได้เลยที่ ไอ ดี ไลน์ แอส ไอ สาธุร่วมบุญกองบุญธรรมญาตาเผยแผ่ธรรมะ ไอ ดี ไลน์ แอส ไอ สาธุลงทะเบียนปฏิบัติสมถวิปัสสนา ไอ ดี ไลน์ แอส ไอ สาธุ A วงกลม เอส เอ ที ยู ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น นี่ เพราะนั้นใครต้องการร่วมร่วมมาฝึกปฏิบัติธรรมหรือการร่วมบุญไปใน ไอ ดี ไลน์ แอส ไอ สาธุได้เลยบัญชีวัดไผ่งามนะคนที่จะร่วมบุญธรรมญาตาแล้วก็ลงทะเบียน ครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายวันเสาร์ วันเสาร์ช่วงเช้าอาจารย์เนี่ยจะสอนธรรมะด้วยตัวเองอาจารย์เป็นคนสอนเองช่วงเช้าช่วงบ่ายวันเสาร์นะจะเป็นพระอาจารย์ต้นธรรมนาวา นิมนต์ท่านมาสอนช่วงบ่าย สามารถมาได้ แล้ววันอาทิตย์อาจารย์จะสอนช่วงเช้าช่วงบ่ายจะเป็น พระอาจารย์สมทบปาลกโม อ่าวัดกลางบางประมาพระอาจารย์ของอาจารย์เอง อาจารย์จะนิมนต์ท่านมา วันเสาร์พระอาจารย์ต้นธรรมนาวาวันอาทิตย์พระอาจารย์สมทบปาลกโม นี่เป็นพระอาจารย์ของอาจารย์ทั้งสองรูปไปแหละอ่า ใครไปวันไหนได้ไปใครจะมาทั้งสองวันลงทะเบียนทั้งสองวันใครจะมาวันเดียวเลือกลงทะเบียนวันใดวันหนึ่งเพื่อสำรองอาหาร อาหารเลี้ยงฟรีทั้งหมด ใครมามารีบมานะเออ ครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายที่อาจารย์จัดสองวันหลังจากนี้จะยุบเหลือวันเดียวเท่านั้นแล้วจะสลับกันเสาร์อาทิตย์เสาร์อาทิตย์สลับกันจนกว่าอาจารย์จะไปบวช แจ้งให้ทราบโดยทั่วกัน ผ้าคลุมไหล่ ผ้าคลุมไหล่แบบผ้าห่ม ผ้าคลุมไหล่แบบไหมอิตาลี อันนี้จะเป็นแบบผ้าลื่น ผ้าแบบ ผ้าพันคอแบบ เขาเรียกอะไรแบบ แบบฟุ้งฟิ้งอ่ะแบบผ้าพันคอแบบผ้าลื่นอ่ะมันเป็นผ้าลื่นอันเนี้ยมันเป็นผ้าลื่นๆอ่ะแบบ แต่ความเป็นจริงของจริงจะผืนใหญ่กว่านี้นะ ผ้าลื่นๆอย่างเงี้ยแบบผ้าพันคอไม่รู้เขาพันกันยังไงอ่ะเนี่ยอย่างเงี้ยผ้าพันคอเงี้ยเนี่ย เนี่ย ที่เขาพันกันอย่างเงี้ยเนี่ยผ้าพันคอเงี้ยผ้าลื่นๆอันนี้จะเป็นผ้าพันคอแบบลื่นๆอย่างเงี้ยนะ เนี่ย กำลังทำอยู่อันนี้ขึ้น mock up เนี่ย อันนี้ mock up อยู่ ยังไม่ได้ขาย อันนี้แบบผ้าพันคอ ยังไม่ได้ขายอันนี้ mock up ก็ทำมาให้ดูยังไม่ใช่ขนาดจริงอันนี้เป็นผ้าห่ม ผ้าห่มก็จะเป็นผ้าขนๆอย่างเงี้ยนะเนี่ยผ้าขนๆเห็นไหม ก็จะเป็นผ้าขนๆอย่างเงี้ยนะขนๆขนๆอันนี้จะเป็นผ้าลื่น ผ้าลื่น ผ้าลื่นแบบผ้าคลุมไหล่แบบ ฟุ้งฟิ้งอ่ะ เนี่ยผ้าลื่นอันนี้จะเป็นผ้าลื่นก็จะผ้าลื่นก็จะแบบสกรีนชัดหน่อยชัดกว่าผ้าขนหนู เนี่ยนะ นี่ รอรอ coming soon เร็วๆนี้ รอรอ อ่ะไปแล้วขอตัวนะอนุโมทนาทุกคนนะ พรุ่งนี้จะไปไหนว่าจำไม่ได้ว่าระยองมั้งถ้าจำไม่ผิดนะรู้สึกจะมี ที่ระยองไปที่ระยองมั้งสองงานหรือสามงานไม่แน่ใจ อนุโมทนาสาธุเด้อเดี๋ยววันไหนที่จะมีแบบนี้อีกหนึ่งทุ่มถึงสามทุ่มอาจารย์จะแจ้งให้ทราบอีกทีหนึ่งนะเดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบอีกทีหนึ่งก็เจอกันอนุโมทนาทุกท่านทุกคนที่มีโอกาสในการได้ยินได้ฟังธรรมขอให้มีความสุขความเจริญคิดสิ่งใด สมความปรารถนาตามเหตุตามปัจจัยการทำของตนตั้งใจในการทำความเพียร และที่อกุศลเจริญกุศลมีสติสัมปชัญญะรู้ตัวทั่วพร้อม ดีที่สุดแล้วขอให้ทุกคนปฏิบัติตามธรรมสมควรแก่ธรรมจนได้ดวงตาเห็นธรรมสำเร็จเป็นพระโสดาบันในปัจจุบันชาตินี้ได้โดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเถิดสาธุอนุโมทนาทุกคนนะ อย่าลืมนะใครจะร่วมบุญไอ